วันนี้นะครับเรามาส่งมอบรถลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับผมอ่าที่สัญญานาดีนะครับอ่าคันนี้นะครับรับรถที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ รับจริงนะครับพี่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท ยืนยันหน่อยครับพี่
ครับผม
รับรถที่เท่าไหร่ครับ
สี่พันเก้าร้อย บาทครับ
โอเคครับผมก็คือ เดี๋ยวเราไปดูรอบรถดีกว่าว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะครับ เชิญเลยพี่ นี่นะกระจังหน้านะครับผมซุ้มล้อนะครับ แม็กยางนะครับ สกู๊ปสติกเกอร์ ราวหลังคา อันนี้แต่งให้ทั้งคันเลยนะครับรับที่ สี่พันเก้าร้อย พี่สัญญาครับทำไมเลือกที่ใช้ใช้บริการของเราครับผม
ก็เห็นแล้วมันสวย
ครับ
บริการก็ดี
การแนะนำเป็นไงพี่
ก็โอเคครับ
โอเคทุกอย่างใช่ไหมพี่
ครับผม
ลองมาดูนะครับว่ารับรถ สี่พันเก้าร้อย เนี้ย เรามีชุดแต่งอะไรให้บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยจะแนะนำตัวนี้กระจังหน้านะครับ กระจังหน้าตัวนี้ฮะลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะครับผมอ่านี่คือแต่งให้ลูกค้าจะเป็นสีดำขอบแดงนะครับตามที่ลูกค้าเลือกเลยนะครับ สกู๊ปนะครับ สกู๊ปตัวนี้ก็คือมีทั้งแบบสูงแบบเตี้ยนะครับแล้วก็แบบ two-tone หรือแบบแบบสีเดียวนะฮะตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผม อ่าทางด้านนี้นะครับก็จะมีซุ้มล้อนะครับ ตัวนี้จะเป็นหกนิ้วนะครับเป็นซุ้มล้อหกนิ้วนะฮะแม็กบวกยางนะครับก็คือแม็กตัวนี้จะเป็นฮันคุกนะครับแล้วก็ลายแม็กเนี่ยคือลูกค้าสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ สติกเกอร์นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับลูกค้าสามารถเลือกลายได้นะครับผม ราวหลังคานะครับราวหลังคาแล้วก็แถมนะครับ โอเค ทั้งหมดที่เราแนะนำมานะครับก็คือใช้เงินรถแค่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมชุดแต่งทั้งหมดที่ผมแจ้งไปเลยนะครับ ไฟแนนซ์นะครับเรามีสูตรลับของเรานะครับทำให้ลูกค้าผ่านง่ายนะครับเอกสารไม่ยุ่งยากนะครับผม ราคารถนะครับผมจะแนะนำราคารถอีกรอบนึงนะครับ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะครับจะเป็น รุ่น XL+ Sport นะครับใช้เงินรับรถแค่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ พร้อมชุดแต่งทั้งหมดตามที่ผมผมแนะนำไปเบื้องต้นเลยครับ ลูกค้านะครับสามารถกดติดตามนะครับหรือว่าติดตามเราได้ที่นะครับ Ford นะครับทีค้าเจริญสาขาบ้านผือนะครับหรือว่าเพจส่วนตัวนะครับอ่าเพจผมนะฮะ Ford บ้านผือโปแรงนะครับผม ผม เอฟ ซี นกรนะครับเบอร์ติดต่อผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สอง นะครับ โอเคนะครับแล้วนะครับรอดู อี พี ต่อไปนะครับเราจะแนะนำหรือรีวิวรถรุ่นไหนให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับ